อนันดาขายบ้านหรูหลังสวยหลังแรกครอบครัวน่าอยู่ขนาดนี้ทำไมถึงขาย อนันดาเอเวอริงแฮมพระเอกดังประกาศขายบ้านหรูหลังสวยหลังแรกของครอบครัวน่าอยู่ขนาดนี้ทำไมถึงขาย Real Estate by Paul and Esther เปิดใจสัมภาษณ์เจ้าของบ้านหรูอนันดาเอเวอริงแฮมขายบ้านหรูระดับห้าดาวแนวสถาปัตยกรรมล้านนาโบราณประยุกต์พร้อมรีวิวบ้านใจกลางเมืองเชียงใหม่อนันดาเล่าที่มาบ้านหลังแรกของครอบครัวว่าย้ายมาอยู่เชียงใหม่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเพราะชอบอยู่ต่างจังหวัดคุณแม่ retire อยากหาที่นอกเมืองที่เป็น home จริงๆเช่าอยู่สองปีจนเริ่มมั่นใจเลยซื้อบ้านหากันนานกว่าจะเจอบ้านหลังนี้ถามว่าเดินดูสิบห้านาทีตัดสินใจซื้อเลยอนันดากล่าวว่าผมคิดว่าคนมาอยู่เชียงใหม่น่าจะนึกถึงสะเมิงแม่ริมบ้านบนดอยแต่เราอยากได้บรรยากาศแบบเชียงใหม่และเข้าออกเมืองง่ายตอนแรกที่มาดูบ้านสิ่งที่ตัดสินใจแม่ผมเคยอยู่ที่หลวงพระบางจะมีความ colonial บ้านนี้ก็มีความ colonial เป็นสไตล์ที่แม่ผมชอบระยะทางเข้าเมืองสไตล์บ้านและได้วิวดอยสุเทพเมื่อถามว่าผ่านไปสิบปีทำไมถึงขายอนันดายอมรับว่าใจหนึ่งก็เสียดายพอ renovate ทำสวนใหม่ตายแล้วคิดถูกใช่ไหมเนี่ยเอาจริงเรามีที่ดินอีกแปลงที่อยากสร้างบ้านให้แม่และตัวผมเองเมื่อนึกถึงวัย retire ผมนึกถึงภาพตัวเองที่มีเนื้อที่กว้างๆทำสวนและย้ายออกไปไกลจากเมือง สิบถึงยี่สิบ นาทีบ้านนี้มีความพิเศษตั้งแต่ผมเกิดมาครอบครัวเช่าบ้านตลอดความตั้งใจคือจะเป็น home หลักแรกที่เราเป็นเจ้าของตั้งแต่เข้าบ้านมีพลังอบอุ่นมีความเป็นบ้านบางบ้านที่เราไปไม่มีชีวิตพร้อมเผยส่วนต่างๆของบ้านน่าอยู่มากอยากส่งต่อให้เจ้าของคนใหม่ใครสนใจซื้อบ้านใครซื้อผมมาเยี่ยมที่บ้านแล้วกันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ